สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนเราซื้อบ้านที่กรุงเทพแล้วนะคะ เย้ ตั้งแต่ตอนที่พ่อแม่สลิมมาเนาะเราก็คิดอยู่แล้วแหละว่าเราเดี๋ยวอยากจะมาซื้อบ้านที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยมามาดูกันเนาะเกดกับสลิมก็แบบมาดูบ้านแบบตะเวนดู รอบๆในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้แปลงจริงแล้วนะคะ ตรงนี้ลงเข็มไว้กับตัวบ้านเลย มีหลังคาโรงจอดรถให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะ ด้านข้างนะคะเดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะอ่าแล้วมีการจัดสวนจากภูมิสถาปัตย์ทุกหลังจะไม่เหมือนกัน นะคะ สำหรับซอยนี้นะคะทิศใต้เราเหลือแปลงเดียวนะคะแล้วก็ทิศเหนือเราเหลือสองหลัง นะคะแต่ไม่เป็นไรลูกค้าลองดูก่อนป้ายชื่อมีหมด ถ้าพี่อยากรู้ว่าต้นนี้มันชื่ออะไรดูแลยังไง สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ สามารถจัดสวนได้ตามนี้เลย อันนี้เป็นระบบสัญญาณการขโมยนะคะ
ที่ดินจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ วา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ลองดูชั้นบนได้นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ
วันไหนลูกหลับนะคะเราก็ฝากลูกไว้กับพ่อแม่สลิมแล้วก็ไปตะเวนดูบ้านกันนะคะทุกคนแอบไปดูด้วยนะพ่อแม่ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้อบ้านนะคะเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันแล้วก็มาดูบ้านซึ่งก็ดูหลายๆหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์อะไรที่แตกต่างกันออกไปเนาะสไตล์ของแบบหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดเด่นจุดด้อย เราก็มาเลือกเอาที่มันเหมาะกับเรานะคะจริงๆหลายๆหมู่บ้านที่เราไปดูนะเราก็เราก็ชอบนะแต่ว่ามันยังมีแบบว่าข้อเสียอยู่บ้างที่เรายังเอ๊ะอยู่อะไรเงี้ยอย่างบ้านหลังเนี้ยเนี่ยเราชอบมากนะคะเกดกับสลิมแบบชอบมากชอบแบบกรี๊ดเลย ตอนแรกก็เกือบจะวางเงินจองแล้วแต่แบบรู้สึกว่าขออีกนิดนึงขอไปดูอีกหมู่บ้านถัดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยขอตัดสินใจดูก่อนนะคะเพราะว่าอ่าจริงๆก็ชอบมากแต่ว่ารู้สึกว่าห้องข้างบนอ่ะ มันเล็กนะคะห้องนอนมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวขอไปดูหมู่บ้านอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูห้องน้ำก็ ก็อาจจะพอดีแหละแต่สำหรับเราเรามองว่ามันมันเล็กนะคะเกดชอบที่แบบว่าเขาแบ่งสัดส่วนมีชั้นลอยตรงนี้ด้วยเกดชอบชั้นลอยตรงนี้มากคิดว่าจะทำเป็นห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกบ้านก็คือสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ห้องเนี่ยค่ะเป็นห้อง ห้องอเนกประสงค์ชั้นนำที่วางเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ อ่าเป็นห้องลูกน้ ถ้าสมมติว่าได้มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่เนี่ยเงียบไม่วุ่นวายวันธรรมดาหรือว่าเสาร์อาทิตย์อะอารมณ์ก็ประมาณเนี้ยทุกวัน ตรงเนี้ยออกไปก็เป็นป้อมรปภแล้วก็เป็นสวนแล้วอะค่ะ
เราก็ตะเวนดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็มาเจอที่หมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เกดแบบเจอแล้วกรี๊ดรู้สึกแบบนี่แหละบ้านของฉันคือแบบบ้านตัวอย่างอะค่ะเขาจะตกแต่งแบบ แบบมันอยู่ได้จริงคือเราเห็นภาพว่าถ้าเราอยู่บ้านหลังนี้มันจะตกแต่งแบบนี้เพราะว่าบ้านตัวอย่างบางที่เนี่ยเขาก็จะตกแต่งจนแบบ มันเกินจะใช้งานจริงอะมันมันเราไม่เห็นภาพว่าถ้าเราอยู่จริงๆใช้งานจริงๆมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหมู่บ้านนี้คือเขาแต่งได้มันพอดีมากๆแต่งได้แบบเรียบง่ายนะคะ มันเรามาแล้วเราเห็นภาพว่าโอเคถ้าเราซื้อที่นี่แล้วเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันออกแบบได้ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะตรงแบบของเรานะคะมีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วห้องนอนใหญ่กว้างมากทุกคนเกดชอบมากห้องน้ำห้องนอนใหญ่ก็คือ ครึ่งหนึ่งของบ้านในชั้นบนเลยนะคะ แล้วแบบที่กรี๊ดที่สุดเซลิมบอกเกดว่าถ้าเธอขึ้นมาเธอจะกรี๊ดนะคะกรี๊ดจริงๆคือห้องอาบน้ำ outdoor นะคะ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำสองห้องอ่ามีห้องน้ำห้องนึงแต่ว่าที่อาบน้ำคือสองที่นะคะก็คือมี ข้างในกับเป็น outdoor นะคะแล้วพื้นที่ข้างล่างอ่ะก็สวยงามนะคะเรารู้สึกว่าเออมันกว้างขวางมันไม่แออัดนะคะเราก็เลยเออชอบหลังนี้แล้วก็ตัดสินใจจองเลยนะคะ
ซึ่งเราก็พาพ่อแม่สลิมมาดูวันที่เรามา มาจำบ้านนะคะ ก็พาพ่อแม่สลิมมาดูพา ครอบครัวเกตมาดูด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็ชอบที่นี่นะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้นะคะทุกคน
เราก็พาครอบครัวสลิมมาดูบ้านทั้งบ้านตัวอย่างบ้านจริงบ้านเปล่าแล้วก็บ้านหลังที่เราเลือกนะคะทุกคนดูหลายๆที่ให้เขาดูว่าเออถ้าเราอยู่ที่นี่มันจะเป็นแบบนี้นะมีเพื่อนบ้านประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พาเขาไปดูสวนส่วนกลาง แล้วก็แม่เกดเนี่ยขึ้นมากรุงเทพเพื่อที่จะมาส่งครอบครัวสลิมบินกลับตุรกีนะคะแล้วพอส่งครอบครัวสลิมกลับเสร็จเนี่ยเราก็แวบมาดูบ้านต่อพาแม่มาดูนะคะแม่ก็ชอบนะคะ แม่รู้สึกว่าเออมันมันโล่งดีอะไรเงี้ยเด็กๆน่าจะมีที่วิ่งเล่น
น่าเสาไฟน่าจะเอาลงดินนะ
ลูกก็เลือกฟังที่บ่มีเสาไฟขวางหน้าบ้าน
เหรอ เนี่ยเสาไฟจริงๆน่าจะเอาลงดินเมื่อน่าจะเอาเสาไฟมาตั้งไว้เลย
เกตแต่งงานกับต่างชาติใช่ไหมคะ ซึ่งการซื้อบ้านเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ง่ายเหมือนคนไทยที่ แต่งงานกันแล้วก็ซื้อบ้านอะไรเงี้ย วันที่ไปโอนบ้านเนี่ยสลิมก็จะต้องไปยืนยันตัวตน ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อทั่วไปใช่ไหมคะ เราสามารถมอบอำนาจให้เซลล์เขาไปทำเรื่องให้ได้ แต่ว่าเกดแบบแต่งงานกับต่างชาติ เกดจะต้องพาสลิมไปยืนยันตัวตนนะคะ ว่าสลิมแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ กรรมสิทธิ์ก็จะเป็นของเกดคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ข้อนี้เกดก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์นิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายเงิน <laughs> เพราะว่ามันกฎหมายไทยด้วยนะคะ กฎหมายไทยก็คือต่างชาติไม่สามารถถือสิทธิ์ ที่ดินในบ้านเราได้เนาะ บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนเราก็เพิ่งโอนไปนะคะ เพิ่งซื้อเรียบร้อยนะคะ คือเราจองมาประมาณสามเดือนละ ตั้งแต่วันที่เรามาเที่ยวกรุงเทพกับครอบครัวสลิมนะคะ และเกดกับสลิมเนี่ยเราก็ไปตะเวนดูบ้านกันเล่นๆนะคะ ไปดูแบบหลายหมู่บ้านเลย แล้วก็มาชอบที่นี่ จริงๆก็ชอบหลายที่ แต่ว่าที่เนี่ยรู้สึกว่าจะตอบโจทย์เราที่สุดนะคะ เราก็เลยมาจอง จองเสร็จแล้วเราก็กลับไปบอกพ่อแม่สลิมนะคะ ว่าเออเราจะซื้อบ้านที่เมืองไทยอะไรเงี้ย พ่อแม่ก็ตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าเราจะมาซื้อที่นี่เนาะ แล้วก็เออแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็พอเราจองเสร็จแล้วก็พาเขามาดูบ้านนะคะ ก็มาเดินดู ถามว่าชอบไหมอะไรเงี้ย เขาก็เออก็ชอบนะคะ เขาก็แบบไม่ได้ห้ามหรอก แต่ว่าลึกๆเขาก็คงแบบ แอบแบบว่าเศร้าอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าพวกเราจะกลับมาอยู่เมืองไทยกัน นะคะ แล้วคือ เขาก็อยากให้พวกเราอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ย พ่อแม่ทุกคนแหละก็อยากให้ลูกๆอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่เราพาเขามาดูเขาก็โอเคแล้วแต่พวกเรา แล้วพวกเราชอบก็ก็ตามใจพวกเราอะไรเงี้ย แล้วเกดก็พาแม่นะคะขึ้นมาดู แม่ก็ชอบ แม่ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เราก็เลยมา ซื้อที่นี่นะคะ วันที่พาครอบครัวมาดูนะคะ ก็มาหลายครั้งนะคะทุกคนแบบไม่ได้แบบมาดูครั้งเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าเกดกับสลิมมาดูครั้งเดียวแล้วก็จองเลย <laughs> หลังจากนั้นก็แบบพาแม่มาดูหลายๆครั้งอะไรเงี้ย แล้ววันที่จองบ้านที่เกดซื้อเนี่ยหลังที่เกดเลือกนะคะ มันยังบ้านยังสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าหมู่บ้านมันก็จะ สร้างไปขายไปนะคะ มันมีหลังที่แบบเสร็จแล้วพร้อมขาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เลือกหลังนั้นนะคะ เรา เราเลือกหลังที่มันแบบใกล้จะเสร็จแล้ว ซึ่งเขาบอกว่ารออีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ โอเค เราก็เลยแบบจองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอบ้านมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จ้างบริษัทมาตรวจนะคะ ซึ่งพอครับ ครับ ครับลูก ละ ซึ่งพอเอ่อบริษัทมาตรวจนะคะ ก็ มีแบบต้องแก้เยอะมาก จุดที่ต้องแก้ประมาณแบบ สี่ร้อย กว่าจุดนะคะทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะคะ มีแบบแก้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แก้แบบรื้อกระเบื้อง ห้องน้ำทุกห้อง ฝ้าผนัง ฝ้าห้องน้ำ กับกระเบื้องผนัง กระเบื้องแบบระเบียงข้างบน เพราะว่าน้ำขัง กระเบื้องร่อน กระเบื้องร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หลังจากที่มาตรวจปุ๊บ แล้วก็ให้ทางโครงการแก้ ไปอีก เป็นเดือนเลยอะ <laughs> ของเกตตรวจตั้งสามรอบนะคะ ตรวจรอบแรกไม่ผ่าน ตรวจรอบสองก็ยังมีแบบ จุดที่จะต้องแก้อีกแบบสองร้อยกว่าจุดนะคะ พอรอบสอง แล้วก็รอบสามก็ยังมีอีก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดที่แบบว่าใหญ่ๆละ คือเราก็ดู บ้านเนาะทุกคน เกดก็แบบศึกษามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บ้านที่มันแบบ ระบบโครงสร้างมันไม่ได้มีปัญหาแบบน้ำรั่วซึมหน้าต่าง หรือว่าระบบท่อ หลังคาไม่รั่วอะไรเงี้ยก็คือโอเคแล้ว แต่ส่วนที่มันไม่ผ่านมันก็จะเป็นเรื่อง ของความ ละเอียดเป็นงานแบบว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นเก็บสี เก็บงานกระเบื้อง เก็บความเรียบร้อยในบ้านอะไรเงี้ย ก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าตารางวา เออตารางเมตรนะคะ <laughs> สองร้อยห้าสิบ กว่าตารางเมตร ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็จุดรายละเอียดอ่ะมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าแบบพอบ้านมันใหญ่อะ รายละเอียดมันก็จะแบบใหญ่เยอะด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนาน นะคะ แล้วก็โอ้กว่าจะได้มาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> สามเดือนนี้จะบอกว่าคือตั้งแต่วันที่จองบ้านจนวันที่แบบโอนบ้านนะเกดแบบเครียดมากทุกวันนะคะทุกคน เพราะเหมือนแบบ เซลล์ก็แบบเร่งโอนนะทุกคนถ้าเกิดคนซื้อบ้านก็จะจะรู้ใช่ไหมคะว่าเออเขาก็อยากอยากปิดยอดแหละเขาก็อยากปิดให้มันจบบ้านหลังนี้เขาจะได้ไปขายหลังอื่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเคสของเกตมันคาอยู่เงี้ยเขาก็แบบไปหลังอื่นเขาก็แบบเหมือนงานไม่เสร็จอะไรเงี้ยก็เข้าใจเขามันเป็นหน้าที่เขาแต่เขาก็แบบโอ้โหเร่งมากเร่งสุดๆนะ <laughs> แล้วเกดก็คือเราก็ต้องแบบเราต้องแข็งอะเราก็ต้องแบบแข็งกับเขาว่าไม่ไม่ได้เราก็อยากให้มันเสร็จก่อนคืออย่างน้อยก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเหลืออีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราค่อยมาแก้ไขกันหลังโอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะทุกคนเรามีสิทธิ์ที่จะแบบไม่โอนก็ได้แต่เขาก็จะมี บอกโปรโมชั่นมีนู่นนี่นั่นมาแบบ มาเหมือนบีบบังคับเราทางอ้อมนะคะว่าเราจะต้องโอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ต้องแบบต่อสู้พอสมควรนะคะ <laughs> เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะก็ตอนนี้นะคะมันก็ยังไม่ได้เรียบร้อยทั้งหมดเนาะแต่ว่าโอเคเราก็โอนแล้วมันก็อยู่ในจุดที่แบบเรารับได้เราพอใจแล้วเดี๋ยว คือต้องแบบชื่นชมช่างที่โครงการมากเขามาตามงานให้ดีมากๆเกดแจ้งเขาว่าพี่คะมีตรงนี้นะเดี๋ยวมาแก้ตรงนี้หน่อยนะคะเขาแบบมาทันทีอะไรเงี้ยไม่แบบไม่ได้ทิ้งงานนานอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเราก็แบบไปดูหลายๆหมู่บ้านนะคะทุกคนเราก็แบบเปรียบเทียบกันเนาะ ในบางที่นะคะมันก็จะแบบพื้นที่เท่ากันแต่ตัวบ้านเล็กกว่าหรือว่าตัวบ้านใหญ่กว่าแล้วก็สนามหรือว่าแปลนบ้านอะไรเงี้ยนะคะ บางโครงการก็แบบโครงการแบบดีๆเลย บ้านแบบว่าเนียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบไม่ชอบแปลนบ้านเขาเหมือนแปลนบ้านมันก็จะแบบซอกแซกในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมู่บ้านที่เกดเลือกนะคะรู้สึกว่าแปลนบ้านมันตอบโจทย์เรามากมีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำแล้วก็ห้องรับแขกคือแบบบ้านมันเป็นสัดส่วนนะคะทุกคน แล้วก็ขนาดก็แบบกำลังดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนบางบางโครงการเขาก็จะซอยเป็นห้องเล็กห้องน้อยแล้วก็แบบขนาดก็จะเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ว่าที่นี่รู้สึกว่าแบบ ห้องทุกห้องมันตอบโจทย์มันใช้งานได้จริงแล้วก็ห้องครัว ห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่อึดอัดนะคะเพราะมันแบบจะดูโล่งๆโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนามข้างบ้านหน้าบ้านก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่ก็กำลังดีช่วงที่เรามาอยู่กรุงเทพนะคะทุกคน แล้วก็พอเราจองบ้านใช่ไหม <laughs> แล้วก็แบบมาเช่าโรงแรมอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านที่เราจองนะคะ แล้วก็แบบเที่ยวมาดูบ้านเด็กๆก็มาวิ่งเล่นสนามหญ้าแล้วก็คนไลน์เขาก็บอกว่าเขาชอบที่นี่มากเขาบอกว่าเขาไม่ชอบโรงแรมก็คือโรงแรมมันก็แบบ แคบนะคะก็คือห้องเล็กๆอะไรก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเล่นสระว่ายน้ำโรงแรมแต่ว่าพอมาที่เนี่ยมันก็มีสนามพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นรอบๆบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนแบบ home tour นะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปทัวร์บ้านเนาะก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามเนาะ ต่อไปนี้นะคะ ก็จะอาจจะมีคลิปทำบ้านค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูว่าบ้านเราที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่เราซื้อบ้านที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนก็เพราะว่า เกตมีธุรกิจด้วยนะคะ เกตทำแบรนด์กาแฟขายนะคะ ทุกคนนี่ซึ่งเป็นกาแฟ drip filter สำเร็จรูปนะคะ แบรนด์คัพโซนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่เกตแบบตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆน่ะก็เดี๋ยว กำลังจะมีมานะคะ เกตก็อยู่ในขั้นตอนการการปรึกษาหารือในการออกแบบในการคัดเลือกเมล็ดกาแฟอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเกตคัดเลือกเมล็ดกาแฟเองไปถึงโรงงานเองเลยเดี๋ยวเกตจะมีแบบให้ทุกอย่างมาลงตัวเกตจะพาทุกคนไปทัวร์โรงงานที่แบบผลิตกาแฟของเกต ซึ่งเราก็อยากให้มันมีออฟฟิศที่กรุงเทพด้วยมันจะได้สะดวกเพราะว่าเกตก็คือส่งของไปที่ต่างจังหวัดที่บ้านแม่แล้วก็ให้แม่เป็นคนแบบดูแลทุกอย่างมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะทุกคนเราก็เลยเออตัดสินใจว่าโอเคเราซื้อบ้านที่กรุงเทพนี่แหละเราก็จะได้ทำเป็นออฟฟิศเราด้วยแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะซึ่งกาแฟตัวนี้นะคะทุกคนก็ผลิตจากอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นกาแฟของเวียดนามผสมกับกาแฟไทยนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีห้าซองนะคะ นี่ สี่ แบบนี้นะคะห้าซองหนึ่งซองเนี่ยชงได้หนึ่งแก้วนะคะพกพาสะดวกนะคะไปไหนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็พกไปได้เลยเนาะเวลาแบบเหมือนเราไปเที่ยวไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยไม่มีร้านกาแฟอร่อยๆเนาะก็พกใส่กระเป๋าไปนะคะสักซองสองซองเงี้ยก็ได้ดื่มกาแฟอร่อยๆทุกเช้านะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวกลับมาเรื่องบ้านกันต่อนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าช่วงแบบที่เราซื้อบ้านเนี่ยเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างเครียดมากเหมือนกันเพราะว่า เหมือนเกดแบบทำเองทุกอย่างคนเดียวเลยนะคะสลิมนะพูดภาษาไทยไม่ได้อ่านภาษาไทยไม่ออกเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเกตซึ่งการที่เกตแต่งงานกับต่างชาติการที่จะทำเอกสารอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ไหนจะเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรอีกนะคะเกตก็ต้องแบบ เป็นคนทำทุกอย่างเอกสารมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าหกปีนะที่เกดแบบย้ายจากไทยไปอยู่ตุรกีนะคะสลิมก็จะเป็นคนทำทุกอย่างเพราะว่าที่ตุรกีเนี่ยเกดก็แบบพูดภาษาตุรกีได้นิดหน่อยนะคะแต่ว่าแบบในเรื่องแบบ เอกสารหรือทางราชการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสลิมแบบดำเนินเรื่องทุกอย่างเกดแบบไม่ต้องทำอะไรเลยรู้สึกสบายมากไม่ต้องแบบปวดหัวไม่ต้องเครียดแต่พอมาอย่างเนี้ยเกดแบบเครียดมากทุกคนเกดต้องแบบดำเนินอะไรทุกอย่างแบบวิ่งเอกสารอะไรเงี้ยทุกอย่างเองคนเดียวนะคะซึ่งก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เครียดไหนจะแบบลูกอีกสองคนอะไรเงี้ย ก็สาหัสอยู่นะคะช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ก็เริ่มแบบเบาๆและเอกสารนะคะวีซ่าสลิมก็เรียบร้อยนะคะบ้านเราก็โอนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเกดจะพามาทัวร์บ้านนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่เกดลงนะคะบ๊ายบาย